เย่เย่เย่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมเท่านั้นเอง สนับสนุนโดยใบมีดโกน Gillette London Bridge ใบมีดโกนสองคมคุณภาพเยี่ยม เคลือบด้วยสารระดับพรีเมียมจากสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญกล่องสีส้มโดดเด่น ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางร้านขายอุปกรณ์บิวตี้ใกล้บ้านท่านแล้ววันนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมเถิดด้วยกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปตัดรองทรงกันนะครับผมแต่เซตแบบ QUIFF ผมกำลังจะบอกว่าสามารถเซตได้หลายทรงมากๆเลยนะครับขึ้นทรงแบบรองทรงทุกอย่างเลยนะครับแต่เป็นทรงที่เอ็นเขาเรียกว่าอะไรอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับทรงรองทรงมันเป็นทรงที่ดั้งเดิม แต่ว่าผมอยากให้ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับเพราะว่ามันยังมีความเป็นสากลของโลกอยู่ซึ่ง ซึ่งเราก็ยอมรับได้เลยว่าทรงรองทรงมันก็ยังเป็นทรงที่ดีอยู่นะครับผมถ้าตัดให้มันเข้ากับรูปทรงหัว ให้มันเข้ากับรูปลักษณะในรูปแบบแฟชั่นในรูปแบบใหม่ๆแล้วเราก็เซตตามในรูปแบบที่ลูกค้าต้องการหรือเราที่จะแนะนำลูกค้านั่นเองก็สามารถเซตได้หลายรูปแบบมากเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับก่อนอื่นผมก็ตั้งทรงแบบอย่างที่เห็นไปแล้วผมก็จะมาเก็บด้านล่างด้วยการที่จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับตวัดเผินๆเผินๆขึ้นเพื่อให้ได้ทรงที่เราต้องการก็คือพอตั้งทรงที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็จะเผินไปแบบนี้ สั่งช่างก็ง่ายๆนะครับเอารูปให้ช่างดูก็ได้เอารูปกรอบทรงให้ช่างดูครับว่าด้านข้างมันออกมาเป็นประมาณนี้ ในคลิปวิดีโอบางทีมันอาจจะซับซ้อนสำหรับคนที่จะไปสั่งช่างทรงนี้ก็เอาเป็นว่าสั่งรองทรงเบอร์หนึ่งระดับอยู่ที่ประมาณสูง จนเกือบลงมากลางนะครับผมแต่จะไม่สูงมากแล้วก็จะไม่ขาวไม่เกรียนก็จะไว้บนซะส่วนใหญ่นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับก็คือการขยับขึ้นขยับลงขยับตัวเนี้ยขยับถอยออกอย่างนี้คือการกินให้มันน้อยลงนั่นเองก็คือมันจะหนากว่าเดิมคือการใช้เชื่อมตรงช่วงนี้กับตรงช่วงนี้ของรอยต่อหวีแต่พอตอนปิดไปอย่างเงี้ยมันคือการกินที่เยอะขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้กันดู วิธีการตัดให้มันเข้าทรงที่สุดนะครับก็คือการที่ให้ตรงช่วงนี้แล้วมันรับกับช่วงด้านรอยต่อของด้านบนไปเลยนะครับก็คือช่วงจุดทุยจุดทุยก็จะอยู่ตรงนี้เราจับดูง่ายๆคือจับมา พอเวลาตรงจุดสุดท้ายของมันที่มันจะโค้งไปเนี่ยคือตรงนี้ผมจะเรียกว่าจุดทุยนะครับ ก็ รับกันให้มันกลมนั่นเอง รายการนี้ทำมาเพื่อช่างตัดผมและลูกค้านะครับ แต่จะไม่ใช่รายการกวยเบงทิกจะไม่ค่อยได้โชว์ลีลาอะไรมากมาย แต่จะทำมาเพื่อความรู้โดยเฉพาะบวกกับความสร้างสรรค์แล้วก็ความ create ของวิดีโอนะครับผมเพื่อให้ที่จะได้ไม่เบื่อกันนั่นเอง ซอยด้านบนผมก็จะอธิบายว่าการซอยด้านบนก็คือการจับช่อให้มันถี่แล้วก็จับทั้งแนวเฉียงแล้วก็แนวตรงจากที่อยู่จากด้านหลังจากด้านหน้ามาด้านหลังที่เรายืนอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆของลูกค้าแล้วก็ซอยให้มันตรงนั่นเองก็จะทำแบบนี้นะครับผมหรือจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับความละเอียดของแต่ละท่านนะครับลองไปปรับใช้กันดู หลังจากนั้นก็จะมาอยู่ในส่วนของการกันนะครับผมก็จะกันแบบนี้ไปรอบหัวด้วยการตั้งทรงไปแล้วก็คือเขาเรียกอะไรเก็บกรอบทรงไปแล้วด้วยการใช้ trimmer นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะค่อยๆถากตรง ส่วนที่เราเป็นสร้าง guideline ไว้ตั้งแต่แรกนะครับพยายาม save น้ำหนักมือนิดนึงนะครับผมเคยไปนั่งร้านตัดผมแล้วแบบดังควักควักควักมึงบ้าหรือเปล่า บางทีเขาก็นึกแทนเราเกินไปเอาไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกเอาเลยพี่เอาเลยพี่เราก็เกรงใจที่จิตจะไม่บอกเขาถูกไหมฮะ ททีนี้ทั้งลูกค้าไม่กล้าบอกช่างช่างก็คิดไปเองว่ากูเนี่ยมือเบามึงเคยถามเขาสักคำหรือยังครับบางที ทรงนี้นะครับที่จริงมันเป็นแค่รองทรงแต่ไว้ในระดับเบอร์หนึ่งแล้วก็ตัดให้มันดำนั่นเองนะครับผมมันก็ออกมาประมาณนี้มันก็ค่อนข้างสวยมันคือมันสวยอยู่แล้วที่จะทำให้มันสวยไปมากกว่านั้นคือการเซตในแต่ละแบบนั่นเองทรงนี้มันสามารถเซตไปได้ทั้งเอ่อเป็น mohawk faux hawk แล้วก็เป็นแบบ spiky faux hawk ที่มันแหลมๆมาข้างหน้าเป็น side part ได้เป็น quiff ได้แต่ทรงเนี้ยเราจะตัดรองทรงแต่เราจะเซตเป็น quiff ดูนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปไป ไปชมพร้อมๆกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทรง quiff แต่ตัดเป็นรองทรงนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์ไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้ววันนี้ผมเฟิร์สหัวกรวยขอตัวลาไปก่อนครับ โชคดีครับผม สวัสดีครับ